รู้ยังใน Facebook สามารถเพิ่มผู้ติดตามได้แล้วนะคะสำหรับใครที่เป็น Facebook Profile นะ สามารถเพิ่มเพื่อนได้แค่ ห้าพัน คน แต่ว่าผู้ติดตามสามารถเพิ่มได้ไม่จำกัดนะคะ ผู้ติดตามมีประโยชน์ยังไง ถ้าเราจะขายของขายคอร์สสร้างตัวตน ถ้าเรามีผู้ติดตามอะไรก็ทำได้ง่าย ๆนะคะ วิธีการเปิดผู้ติดตามทำยังไงนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เข้ามาในหน้า Facebook ของเรานะคะ จากนั้นเราก็ไปที่แก้ไขโปรไฟล์ของเรานะคะ ไปที่รูปของตัวเองนะคะ ไปกดที่รูปของตัวเองนะคะ พอเข้ามาในหน้าโปรไฟล์ของเราเลยนะคะ เราก็มาตรงขีดสามขีดมุมขวาตรงนี้นะคะ นี่นะคะก็ไปตั้งค่าการติดตามตรงนี้เลยนะคะ ทุกอย่างให้เปิดเป็นสาธารณะนะคะ เพราะว่าเพื่อนของเราได้แค่ ห้าพัน คน ถ้าเราโพสต์อะไรไปก็จะเห็นแค่เพื่อนเรา ห้าพัน คน แต่ว่าถ้าเป็นสาธารณะนะคะ เราโพสต์ลงไปคนที่ติดตามเราหรือที่เป็นสาธารณะทุกคนนะคะ ก็จะเห็นโพสต์ของเรานะคะ แค่นี้นะคะ วิธีการสร้างผู้ติดตามใน Facebook Profile ซึ่งอนาคต Facebook อาจจะเปิดสร้างรายได้ได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เปิดรีบเปิดด่วนๆเลยนะคะ ผู้ติดตามมีประโยชน์นะคะ จะขายอะไรก็ได้จะขายคอร์สสร้างตัวตนนะคะจิปาถะทุกอย่างนะคะ มันมีประโยชน์มากนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เปิดรีบเปิดเลยนะคะ เพราะว่าการมีผู้ติดตามก็คือทรัพย์สมบัติของเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาแชร์เทคนิคนะคะในการสร้างผู้ติดตามใน Facebook นะหากคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะ เทคนิคดีๆก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตคลิปอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ